สวัสดีครับนะลูก
สวัสดีครับ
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 โอเค มื้อนี้กสิพามาเบิงผักคะน้าน้องเนมาครับผักคะน้ากับหมากพริก หมากพริกแดงได้สองเดือนแล้วค่ะกำลังสิเป็นดอกกำลังงาม ผักคะน้าก็งามอีกจักประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็เอ้ยประมาณสองอาทิตย์ก็สิได้ตัดขายแล้วค่ะ ราคาก็ดีอยู่แต่ว่าก็ลงหลายเลยล่ะ ลงจากอาทิตย์ที่แล้ว นี่มาผักคุณแม่งามบ่นะ ผักแม่งามบ่นะมาเบิ่งดูล่ะ
เย่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปย่างเด้อลูกพาพี่ๆน้องๆย่างเบิ่งสวนหมากพริกค่ะ
ไปหาใคร แล้วไปหาใครล่ะ เอ้าคุณแม่ แม่ดูนี่
ครับ
อ้า อ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาแลงแล้วล่ะบรรยากาศกำลังดีลมเย็นว่อยๆแล้ว
โวยโวย
<laughs> เริ่มเย็นว่อยๆค่ะหน้าหนาวกำลังมา เพิ่งสิเริ่มหนาวได้สองสามมื้อแล้วค่ะ ทางไหนก็กำลังรดน้ำอยู่ ใส่สปริงเกอร์ตัวยาว บักหลายย่างมากับแม่มาลูกมา
คุณแม่จะต้นแม่ดูแบบนั้น
<laughs> ไปลูกไปเอาไปลูกไปเบิ้ง
แม่ดูนี่
ไปแม่สิพา พี่ๆน้องๆย่างเบิ้งสวนผักแม่
อืม
ลูกกับแอร์แต่แถดอกลูกกะเด้ เพิ่งเลิกเรียนค่ะเลิกเรียนมาตอนแรงหาโมงแรงคุณครูสอนพิเศษให้ ชดเชยโควิดประสาน
อย่าปล่อย
เอาหยิบมาทำไมลูก โอ้ยลูกก็จะเป็นยากจะเป็นซ่า
คุณแม่ชงคุณแม่คุณ
<laughs> คุณแม่ อยากกับอันสไปเดอร์แมนลูกไส้กะดิ น้องเนมาปลูกผักหยังลูก ฮะบอกแม่ดูลูก
แม่นี่มันเป็นอะไร แม่นี่มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไร
มันตีลังกาลูก
ฮะ
มันตีลังกาครับ
หรอ
ครับ
ลงอะไรแม่
ผักคะน้าน้องเนมางามบ่น้อเนมายางมาพี่เด้อลูกมาแม่จะพายางเบิ่งนี่ กำลังหดน้ำ ใกล้สิค่ำแล้ว ตะเว้นก็สิตกดินแล้วไปนี่มาเฮากลับบ้านเถอะลูก ค่ำแล้วค่ำแล้ว กลับบ้านไปหายายลูกมามาสวัสดีครับก็เร็วน้องเนมากลับบ้านก็ได้ครับเด้อมื้อนี้ก็ค่ำมืดแล้ว มื้ออื่นมาลุยสวนต่อ มีภารกิจให้เฮ็ดอีกเยอะแยะเลยครับอ่าน้องเนมาสวัสดีครับดูลูก
สวัสดีครับ
ครับ